มาร์
ซึ่งโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมได้รับรางวัลชนะเลิศครับ ทางด้านโรงเรียนกุดชุมได้ รับถ้วยพระราชทาน ซึ่งนะครับโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมก็เลยได้ทำพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน เรียกว่า ความภาคภูมิใจ เป็นเกียรติเป็นความรู้สึกนะครับของโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม กับพ่อแม่พี่น้องหัวหน้าส่วนราชการของโรงเรียนกุดชุมที่เคารพทุกท่านที่ได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับในการพัฒนาการแสดงออกด้านวงดนตรีลูกทุ่งให้กับลูกนักเรียนของกุดชุมวิทยาคม รวมไปถึงการระดมทุน ในการระดมทุนเพื่อน้องที่ผ่านมาในวันที่ 10 พฤศจิกายนครับ ลูกๆนักเรียนของเรานะครับไปแข่งขันนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดดนตรีลูกทุ่งจนได้รับถ้วย พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับในวันนี้นะครับ โรงเรียนกุดชุมวิทยาคมนำโดยท่านผู้อำนวยการทรงพิศรีชัยท่านรองผู้อำนวยการคณะคุณครูบุคลากรทุกท่านและ ฝึกซ้อมและฝึกทำโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมครับวันนี้ได้นำวงโยธวาทิตได้นำขบวนด้านหน้าในการแห่ถ้วยพระราชทานและด้านหลังนะครับมี ขบวนกองยาวจากลูกนักเรียนนะครับในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมของเรา จะเป็นการประชาสัมพันธ์ผสมผสานในการเปิด คลิปเสียงของลูกนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ด้วยนะครับ
แตกระแหง ต้นใบไม้เฉาแห้ง แรงไหม ปืนมองไร นา น้ำตาปี ไม่มีน้ำจะพักนา ขอเว้น บันดาลให้ชาวอีสานสะอื้น ลืมลำอุรา ไรปอแห้งตาย ก็ได้ค่า โปรดเมตตาช่วยเหลือ